สิบบาทจ้า
อ่า
จุกจุกๆเต็มถุง
คือบางคนเขาคิดว่าน้อยนะ แต่ไม่น้อยนะคะ
มันเทออกมาได้เต็มชาม
คือคือชามหนึ่งอ่ะ
นี่ครับ มีทอดมันด้วย
อ่า อย่าเข้าใจผิดว่าข้าวป้าน้อยนะ
กุนเชียง
ดูในถุงก็
แล้วจุกๆเลยนะครับ
ค่ะ
ไข่สุกไม่สุกดีจ้ะ
เดี๋ยวจะตักตักวิธีการตักในกล่อง
เอาสุกหรือไม่สุกพี่
จะตักให้ดู
เท่ากันสามสาร
จากนู่น
สามสารพี เนี่ยก็อย่างเงี้ยเห็นไหม
ข้าวผัดโบราณนี่
อย่างเงี้ยสามสารพีเหมือนกัน
ปึ๊บ
แต่บางคนก็คิดว่าในกล่องนี้เยอะ
หมูยอไส้กรอก
ค่ะ
หมูก้อน
เนี่ย
ทอดมัน
อย่างเงี้ย เป็นเชียง
กุนเชียง
เชียงนี่
แล้วก็
ไข่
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 ดาว
ดาว
ดาว โอ้โห ครบเลย
นี่อย่างเงี้ย
อันนี้คือหกสิบบาทล้น
หกสิบ จ้ะ จ้ะอย่างเงี้ย
ๆนี่ข้าวผัด
ได้จ้ะหยิบได้เลยจ้ะ
อ่าอย่างเงี้ย
ข้าวผัดโบราณท่าน้ำนนท์อยู่บริเวณ
ตรงหอนาฬิกา
หอนาฬิกาเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องอายุน้อยน้อยโล channel ด้วยนะครับ กับร้านข้าวผัดป้าอ้วนนนทบุรี.